สวัสดีครับท่านผู้ชมและสมาชิก Uhas ทุกท่านนะครับให้ทายสิครับว่าวันนี้ผมอยู่ที่ไหน ใช่ครับตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่นั่นเองแล้ววันนี้นะครับห้ามพลาดโดยประการใดทั้งปวงเลยเพราะวันนี้เนี่ยเป็นวิดีโอสุด Exclusive ที่เราจะมาตามหาผู้ชนะอันดับหนึ่งนะครับที่แข่งขันในการแข่งเทรดมาราธอนของรอบที่ผ่านมานั่นเองนะครับแล้ววันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวตามไปรับชมกันได้เลยครับ และตอนนี้นะครับเราได้มาพบกับผู้ชนะอันดับหนึ่งของการแข่งเทรดมาราธอนรอบที่ 1 แล้วนะครับแล้ววันนี้ครับเขาอยู่ตรงนี้แล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับช่วยแนะนำตัวให้สมาชิกเราฟังหน่อยครับ
ครับชื่อรุ่งเจนณรงค์ครับผม
พี่
เป็นคนเชียงใหม่
พี่ลุงนั่นเอง
ครับ บ้านอยู่อำเภอสารปีครับผม
โอ้วันนี้ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณยูแฮดครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลย นะครับที่ร่วมกิจกรรมกับเราแล้วก็
ครับครับ
เป็นสื่อเป็นแบบอย่างที่ทำให้เทรดเดอร์เนี่ยหลายๆคนสนใจมากเลย
อือฮึครับ
นะครับผม เป็นยังไงบ้างครับกิจกรรมที่ผ่านมา
ก็ ผมมองว่าเป็น Uhas เป็นโชว์รูมแล้วกัน
ครับ
ครับ ที่พยายามดึงเทรดเดอร์มา โชว์ product ของแต่ละคนอือฮึครับ
อ่า ครับ
ก็ ขอบคุณแล้วก็หวังว่า Uhas จะคงปณิธานนี้ต่อไปครับ
ครับ ปณิธานของเราอะไรนะครับพี่ลุง
ก็เพื่อนแท้นักเทรด
อ่าถูกต้องเลย
ที่สำคัญยืนยันว่าทุกกิจกรรมไม่มีค่าใช้จ่ายและค่าใช้จ่ายแอบแฝง
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
ใช่ไหมโอเค
อันนี้คือพี่ลุงสัมผัสกับตัวเองแล้วคือได้รับรางวัลจริง
ก็ที่ผมมาก็เพราะตรงนี้แหละครับไม่มีค่าใช้จ่ายและค่าใช้จ่ายแอบแฝงเนี่ยครับ
ๆอ่า เยี่ยมเลยครับผม วันนี้ผมจะมีสัก1-2คำถามที่อยากจะถาม
ยินดีครับ
ครับผมนั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มคำถามเลยนะครับคือพี่ลุงเนี่ยเข้าวงการการลงทุน มานานหรือยังครับ
ผมเริ่ม รู้จักวงการนี้ก็ประมาณ9ปีครับ
9 ปีครับ
ครับก็เหมือนกับ เด็กจบใหม่ทุกคนที่จะมองหาการลงทุน
ครับ
ผมก็เริ่มจาก กองทุนรวมครับก็เป็นบลจ.ที่เรามีบัญชีอยู่ครับก็เริ่มจากตรงนั้นกองทุนรวมพอ
อืม ครับ
ซึ่งตอนแรกงานมันไม่เข้าที่ใช่ไหมฮะพองานเข้าที่เราก็จะมองหาการลงทุนที่มันต้อง
ครับ
active
อืมครับ
มากขึ้นดีที่มันเพิ่มความเสี่ยงเพราะว่ากองทุนรวมก็เหมือนมันเป็น safe zone ของเราอะ
โอ้ครับ
ครับพองานมันมีพอจะมีเวลาว่าง มีหัวที่ว่างก็พยายามหาครับ
อ่าเหมือนกับพี่ลุงเนี่ยมีเงินเย็นอยู่ก้อนหนึ่งก็ไปลงทุนกับกองทุนรวม
ผมอย่าเรียกว่าเงินเย็นครับผมมองว่าเป็น
ครับ
DCA ก็ตาม
อื ม
ทฤษฎีการเงินทั่วไปที
ครับ
่เด็กๆโดยเฉพาะเด็กปัจจุบัน
อ่า
ควรรู้ครับ
คือเหมือนการออมสะสมไปเรื่อยๆครับ
ใช่ครับผมก็ DCA ทิ้งไว้
อืม
แล้วก็ พอเจอที่แรกผมก็ตั้งใจจะเทรดสต็อก
อ๋อสต็อกแล้วทำไมถึงเลือกมาเทรดกับตลาด
ครับ
Forex ครับพี่
มันเริ่มจากพอเราอยากเทรดสต็อกที่มันเป็น technical ใช่ไหมครับเราก็ต้องหาวิธีว่า
ครับ
technical มันเริ่มยังไง ก็ไปรู้จัก
อืม
MT4 MT4 ก็มาพยายามเรียนรู้เทคนิคการเทรด
ครับ
แล้วก็เข้าใจว่าอ๋อมันมีตลาดอีกทางหนึ่ง ที่ แน่นอนว่าข้อเสียของมันมีคือกลตบ้านเราไม่รับรอง
อืมครับ
แต่เราสามารถ ใช้ชีวิตกับมัน โดยที่อ้างอิง ปัจจัยด้านเทคนิค
ครับ
ครับแล้วก็เพื่อที่จะพัฒนาไปเทรดสต็อกได้ในอนาคต
โอ้โหอันนี้เข้าใจแบบลึกซึ้งเลยนะครับ
ครับ
พี่ลุง บอกเคล็ดลับผมหน่อยสิครับอะไรเป็นเคล็ดลับที่บริหารเงินให้จาก1,000เติบโตไปถึง19,000%ได้อะครับ
ก็ ถ้าคนที่ชอบมาทางการเงิน
ครับ
นะครับ อย่างแรกเลยก็คือที่เรารู้กันก็คือ 3M
อืมครับ
ครับ 3M ก็ mindset
mindset
นะฮะ money manage แล้วก็ method
ครับ Method ครับ
ครับ ถ้า คุณเอ็มจะถามต่อว่า อันไหนสำคัญสุดไหมครับ
ครับผมอ่า
ผมอาจจะต่างกับคนอื่นตรงที่ผมให้ method มาก่อน
Method มาก่อนเลยอืมครับ
ถ้า method ดี MM มันมาของมันเอง
อ่ามันจะมาอัตโนมัติเลยครับ
ครับแล้วก็ mindset อะที่จริงสองอย่างเนี่ยมันทำให้เราอยู่กับตลาดได้แล้ว
ครับ
สำหรับผมนะครับแต่ mindset เนี่ยมันจะทำให้เรา มั่งคั่งขึ้นกว่าที่เป็นอยู่
โอ้ อืมวันนี้ถือ
ถ้าผมขออนุญาตเปรียบเทียบอย่างนี้
อืม ครับ
method คือเด็กสักคนหนึ่งที่ตั้งใจเรียนและเรียนจบมา
ครับ
พร้อมกับ วิชาที่แบบทฤษฎีที่แบบเต็มที่แล้วก็มาทำงานเขาก็จะมีโอกาส
ครับ
อยู่กับงานอยู่กับเพื่อนร่วมงานได้ถ้าคนนั้นเขาทำกิจกรรมดีมันก็คือ
อืม ครับ
MM ในที่ทำงาน
ใช่ครับอืม
ส่วน mindset ก็คือ มันเป็นอะไรที่อยู่มันปลูกฝังมากับเราตั้งแต่เกิดอะครับมันไม่ใช่
ครับ
สิ่งที่จะปุบปับแล้วจะมา พัฒนากันได้ผมสำหรับผมนะครับ
อืม มันต้องฝึกกันมายาวนานเลยนะครับ
ครับมันก็เป็นทัศนคติที่ทำให้เขายกระดับในองค์กรนั้นต่อไปครับสำหรับ
ครับ
mindset
แล้วอะไรอะครับที่เป็นอุปสรรคให้พี่ลุงเนี่ยเคยคิดจะยอมแพ้ครับกับตลาดนี้
เมื่อกี้ผมพูดเรื่อง 3M ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็มันก็คือ mindset นั่นแหละครับแต่ผมเรียกมันว่า mindset ต้นกำเนิด
อืมครับ
mindset ต้นกำเนิดคือ แบบผมเนี่ยที่โตมากับก๋วยเตี๋ยวชามละ15 บาท
อืมครับ
ครับ ไม่รู้มีใครเป็นเหมือนผมไหมตอนเวลาเราเทรด แรกๆพอร์ตฟ้าเนี่ย เราก็จะคิดถึงก๋วยเตี๋ยว
อา
สมมตินะครับ
ครับ
ผมเรียกว่า mindset ต้นกำเนิดกี่ชามละกี่มื้อละ
อืม
พอร์ตแดงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงคำนวณในหัวอัตโนมัติ
ครับ คำนวณในหัวตลอดอัตโนมัติอืม
ครับ ดังนั้นถ้าไอ้ mindset ต้นกำเนิดเนี่ยมันทำให้เราพอร์ตฟ้าเราก็ไม่ทนฟ้าเพราะเราคำนวณพอร์ตแดงถ้าสมมติทนได้
ครับ
SL เราก็ไปคิดถึงมันอยู่ดีเพราะว่า
อ๋อ
มันฝังในหัวแล้วแหละครับหรือบางคนทนไม่ได้ก็
ครับ
จะปล่อยยาวเพราะคิดว่าจะ recover กลับมาฟ้าอย่างเงี้ยฮะผม
อื มครับ
เลยเรียกสิ่งนี้ว่า mindset ต้นกำเนิด
อืมผมว่าใช้คำว่าเทคนิคก๋วยเตี๋ยวได้ไหมครับเหมือนของพี่ลุงบอกงี้
ผมชอบกินก๋วยเตี๋ยว
อาชอบกินก๋วยเตี๋ยวโอเคครับแล้วอะไรมันเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้พี่มีวันนี้ได้อะครับ
ครับ ถ้าจุดเปลี่ยน
ครับ
ถ้าพูดถึงวันนี้ Uhas วันนี้นะ
ครับ
แต่ถ้าพูดถึงที่ผ่านมาที่ทำให้ อยู่ร่วมกับตลาดได้อย่างมีความสุข ผมขออนุญาต เล่าอย่างนี้ว่ามันเป็นปาฏิหาริย์ใน
ครับ
พวกเราคนภาคเหนือ คนเชียงใหม่หรือแม้แต่เด็กที่มาเรียนเชียงใหม่ทุกคนจะรู้จักดีคือวันนี้ผมก็เอาปาฏิหาริย์ของผมมาฝาก Uhas คือองค์ครูบาศรีวิชัย
อืมขอบคุณมากเลยครับ
ก็คือทุกคนอ่ะจะรู้ว่าพอเวลา ต้องการอะไรสักอย่างหรือต้องการอะไรที่มันไม่ขัดศีลธรรมหรือ
ครับ
ชีวิตมันหาทางออกไม่เจอทุกคนจะไปหา ครูบาจะไปอธิษฐานหรือจะไปบนบานก็แล้วแต่ มันก็มีอยู่วันหนึ่งที่ผมอยู่กับตลาดแล้ว เราเรียนมาทุกเทคนิคเราพยายามเข้าใจแต่ พอเทรดแล้วมัน ไม่รู้ว่ามันชนะเพราะอะไรเคยเป็นไหมฮะ
อืมครับ
ไม่รู้ว่าชนะเพราะอะไรบางทีชนะแล้วแบบเดิมแต่ทำไมมันแพ้
อืมครับ
มันบางทีมันทำให้ท้อผมก็เลยไป นำพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนไป
โอ
หน้าครู้บา
อันนี้เทรดเดอร์สายมูนะครับ
ก็ไม่มูฮะ
ไม่มูครับ
ผมก็ยึดของผมแบบนี้ตั้งแต่สมัยเรียนผมทำบ่อยๆแล้วมันเห็นผล
อา สบายใจนะครับครับผม
ครับผมก็ไปขอครูบาเลยว่า ผมไม่ได้มาขอเงินขอทอง
ครับ
ไม่ได้มาขออะไรที่มันผิดศีลถ้าสิ่งที่ผมทำอยู่มันสร้างรายได้ให้ผมได้และมันไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ขอแค่ครูบาชี้ทางให้ผมแล้วกัน
อืม
ผมขอแค่ทางแค่นั้นแหละที่เหลือผมลุยเอง
อันนี้ก็เป็นความสบายใจส่วนตัวของพี่ลุงเลยที่ทำแบบนี้มาตลอด
ผมยกเครดิตนี้ให้ปาฏิหาริย์
อืมครับผมโอเคทีนี้มันมีอีกคำถามหนึ่งที่หลายๆคน
ครับ
ตั้งตารอ
ครับ
เทคนิคอะไรของพี่ลุงอะครับที่ในการแข่งขันที่ผ่านมาเนี่ยทำให้โตไปถึง19,000%ได้อะครับ แชร์ได้ไหมครับ
ผมยินดีแชร์ครับก็
ครับ
ตามที่สัญญากับ สมาชิกในกลุ่มไว้ว่า
อืม
จะแชร์ให้หมดว่าเทคนิคอะไร
ครับ
ก็เลือกใช้เอาละกันว่าเทคนิคที่ผมแชร์เนี่ยมันเหมาะกับตัวท่านไหม
ครับ
บางทีมันต้องขึ้นอยู่กับจริต กับชีวิตประจำวันกับ
อืมครับ
สิ่งที่ชอบอะครับ
ครับ
ผมเป็น เรียกว่าเทคนิคมันเป็น swing trade
สวิงเทรด นั่นเอง
swing trade สิ่งที่เราจะต้องไปแลกก็คือดอดาว
อืม
UHAS จำกัดดอดาว
ครับ
ดังนั้น swing trade เมื่อเราออกออเดอร์ยังไงเราก็ต้องแดง
อ้าว
นะครับเพราะว่าถ้าเราเทรดตามเทรนหลัก เรากำลังสวนเทรนเล็ก เราเทรดตามเทรนเล็กเราสวนเทรนหลักถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ไปเทคบางคนอาจจะชอบเข้าแล้วฟ้าเลยก็คงไป
อืม อืมครับ
Dow Theory อะไรก็แล้วแต่ท่านครับผมก็แชร์ในมุมที่ผม
อืมครับ
ใช้แล้ว ใช้ทุกวันผมใช้อยู่จริงๆทั้งพอร์ตจริงทั้งพอร์ตแข่ง
ครับ
ครับแล้วก็ มันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งผมก็อยากจะอธิบายเพราะว่าเห็น บางคน เทรดแล้วกำไรเยอะๆก็
ครับ
คิดว่าเป็นการไป all in หรือ พึ่งดวงเดี๋ยวผมก็อยากจะแชร์ตรงนี้เพื่อที่จะได้รู้ว่ามันมีหลักการซ่อนอยู่นะ
อืม ครับ อืม
ไม่ใช่ overtrade
อืมแล้วคู่สกุลไหนล่ะครับที่พี่ลุงชอบเทรด เป็นคู่ไหนครับ
ผม เทรดตาม chart pattern
Chart pattern
ครับ chart pattern เราก็จะอยู่กับ pattern นั้น ถ้ายกหน้าเทรดตอนแข่งก็เป็น GU
GU อืมครับ
ครับ เพราะว่าตอนนั้น GU เป็น กำลังทำ Rising Wedge อยู่
อืมเทคนิค
ครับ
pattern ครับ
ผมขออนุญาตย้อนไปที่ปาฏิหาริย์เมื่อกี้เพราะมันอยู่เกี่ยวเนื่องกับเทคนิค
ครับ อ่า
คือตอนนั้นอ่ะมันมืดแปดด้าน แล้วจู่ๆอ่ะพอผมไปขอเนี่ย การที่เรา DCA กองทุนอ่ะมันจะมีเอกสาร
ครับ
ยืนยันหน่วยลงทุนใช่ไหมครับส่งมาที่บ้าน
ครับ
แล้วก็พร้อมกับเอกสารชี้ชวนการลงทุน
อืมครับ
ซึ่งทุกทีก็ไม่เคยเปิดอ่าน
อ่า
หลังจากนั้นอ่ะผมอ่ะไปหยิบมาอ่าน
ครับ
แล้วมันมีข้อความหนึ่งในเอกสารชี้ชวนว่าสำหรับท่านนักลงทุนที่มองหา S curve ในธุรกิจ
S curve
ใช่ครับ
ครับ
ผมก็เลยไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเปิดกราฟดูว่า S curve กูอยู่ตรงไหนวะ
อืมเข้าใจแล้ว
ที่เทรดอยู่เนี่ยมัน S curve ไหมเราก็เทรดตามเทคนิค
ครับ
S curve คือทำฟอร์มแล้วเบรก
อื
ใช่ไหมครับ
มครับ
หรือมันไม่ใช่ S curve
อ่าครับ
ผมก็เลยอ๋อไปเปิดนิยามของ S curve ดูอีกทีว่ามันคืออะไร
อืม
ก็ S curve คือ คือความแน่นอนตามทฤษฎี
ครับ
ความที่จะไม่เสี่ยง ดังนั้นความที่จะไม่เสี่ยงผมก็เลย get ว่าอ๋อมันคือตัว pattern มันนี่เอง
อืม
เพราะว่า ถ้าเจ้าหรือสถาบันการเงินที่เขาก็ต้องพยายามฟอร์มให้มันเป็นไปตามทฤษฎี
ครับ ครับ
เพื่อที่เราจะได้ไปเทรดตรงยอดผมคิดอย่างนี้นะฮะ
อืม ก็คือหาจุดที่มันค่อนข้างเป็นจุดเหมาะสมของราคา
ก็ งั้นแสดงว่า
อย่างนี้ไหมครับ
S curve คือต้นทางที่เขากำลังปูเรื่องให้เราหรือเปล่า
อ่า
เพราะว่าถ้ามันอันไหนที่มันออกทฤษฎีหรือออกนอกกฎเกณฑ์มันก็จะไม่มี player มาตาม
อืมอันนี้วันนี้ก็ถือว่าพี่ลุงเนี่ยแชร์เทคนิคให้เราแบบชัดเจนมากเลยนะครับก็คือเรื่องของการ swing trade นั่นเอง นะครับ
ครับ swing trade ครับ
ใช่ พี่ลุงอยาก ผมอยากให้พี่ลุงฝากคำแนะนำนิดนึงฮะกับใครที่กำลังคิดจะเข้ามาลงทุนหรือใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกกับ Uhas เราก็ตามที่จะร่วมการแข่งขันเทรดในอนาคตนะครับ
อืม ครับ ก็ถ้าแยกผมก็อยากฝากมือเก่ากับมือใหม่เนาะครับ
ครับ
มือเก่าก็คงไม่มีอะไรจะไปฝากก็อยากจะขอให้ มือเก่ามาช่วยกันแบบ สร้างสังคมดีๆพอเราช่วยกันแชร์เทคนิคหรือบอกบางคนบอก
ครับ
mindset บางคนเก่งกว่าผมเห็นฮะ
ครับ
ก็ เรามาสร้างสังคมที่ให้ความรู้
ครับ
ครับแล้ว คนที่ถูกหลอกจากวงการนี้ก็จะน้อยลงเรามาแชร์มุมที่เป็นประโยชน์ช่วยกันสำหรับมือเก่า
อืม
ส่วนสำหรับมือใหม่ ผมเป็นห่วงท่านที่สุดถ้าเทียบก็เป็น ผมขออนุญาตเป็นการปั่นจักรยานแล้วกัน
ปั่นจักรยานครับ
ปั่นจักรยาน มือใหม่ผมไม่อยากให้ท่านไปซื้อจักรยานแพงๆ
ครับ
ครับ ท่านมาหาจักรยานฟรีๆนะฮะช่องเพื่อนเรานี่แหละครับยูแฮท
อ่าครับผม
ครับเอาจักรยานฟรีๆไปลองล้ม ไปลองมีแผลถลอกดูก่อนครับเอาบางทีท่านอาจจะไม่ชอบปั่นจักรยานก็ได้
ไปลองล้มดูก่อน ครับ อืม ครับ
ท่านก็จะต้องไม่ต้องมาเสีย mindset ต้นกำเนิดเหมือนที่ผมบอก
อืมก็ถือว่าชัดเจนเลยนะฮะก็คือเราไม่ต้องไปหาอะไรที่มันใหม่หรือหวือหวาคือเราอาจจะใช้กลยุทธ์การเทรดฟรีเทรด demo
ใช่ครับ
ครับผม
ที่เหลือเราก็มาแข่งถ้าท่าน ต้องการเงินทุน ทุกอย่างมันคือการลงทุนอยู่แล้วแต่ลงทุนที่ไม่เสีย
ครับ
mindset
อืม
มันทำได้หรือ
ครับ
ถ้าเก่งๆก็มาหาทุนจาก Uhas นี่แหละ
อ่าถือว่าวันนี้เราได้อะไรหลากหลายมากเลยนะฮะจากผู้ชนะอันดับหนึ่งของเราในวันนี้นะครับก็ท้ายสุดแล้วนะครับก็คือมุมมองหรือแง่คิดดีๆจากของพี่ลุงเนี่ยเราก็สามารถไป นำปรับไปใช้ได้นะครับสำหรับเทรดเดอร์มือใหม่ หรือใครก็ตามที่กำลังคิดจะลงแข่งขันในการเทรดครั้งหน้าของเราต่อไป
ครับ
นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆ ที่ช่วยให้เรามานั่งพูดคุยกันในวันนี้ ต้องขอบคุณร้าน One in the Blue Moon นะครับผมอยู่ที่เชียงใหม่นั่นเอง แล้ววันนี้เราทั้งสองคนต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับพี่ลุง
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด